สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 29 กันยายน 2568 หลังจากที่แม่น้องคำแพงได้นำเสนอแนวทางฮานอย ลาวพัฒนาและโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้กับ FC ทางช่องไปครบจบทุกสำนักแล้วเนาะค่ะ ในคลิปนี้แม่เพนจะพา FC ทางช่องไปตามเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว จะฟันธงให้ตัวเดียวตัวใดเนาะ เม็ดเดียว <laughs> เว้าผิดเว้าถูก แล้วก็ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ ฝนตกปอยๆ นะคะ เมื่อกี้ตกแฮงๆ บัดนี้ก็เริ่มอ่อนลงแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้านเนาะ เอาแต่ตัวเลขให้ FC ทางช่องเบิ่งหลาย FC ก็จะปวดหัวนำ มี FC คอมเมนต์มาว่า โอ้ย จั่งแม่นขยันเว้าเนาะ ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดเนาะ งานคือเงิน เงินคืองาน ถ้าไม่ทำเราก็ไม่มีกินนะคะ เนาะ ถ้าบ่เฮ็ดบ่หา มันก็บ่มีกิน สิไปนั่งท่ากินแต่นำผัวก็บ่ดีเด้นะเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิว่า เฮ้ย บ่เฮ็ดหยัง ท่ากินแต่นำผัว สิว่าใหม่เนาะ บ่เอาเด้อ แม่เพ็ญเป็นคนมักเฮ็ดอยู่แล้ว บ่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เฮ็ดอยู่นั่นล่ะ เพราะว่าเฮาเคยทุกข์เคยยากมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วเนาะ สิมาให้อยู่ซื่อๆ อยู่บ่เป็นค่ะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมา แถมเปิดตัวอาจารย์ใหม่ อาจารย์เก่านั่นแหละเนาะ แต่ว่าเพิ่นหยุดให้โดนแล้ว เพิ่นเพิ่งมาให้สองสามงวดมานี่ เห็นเลขเพิ่นเข้า แม่เพ็ญก็เลยจะเอามาลงให้ FC ทางช่องได้เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันนะคะ ก็คือของอาจารย์เสรีที่อยู่จังหวัดหนองคายนะคะ เมื่อก่อนเพิ่นส่งเลขรัฐบาลไทยนี่แหละให้แม่เพ็ญ เลขเพิ่นเคยเข้าสามตัวนะคะ แล้วก็สองตัวด้วยเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันว่างวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดเนาะ ฝนตกรินปอยๆ อยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อเช้าขึ้นตัดต้นตะกบมันหลายโพด ก็เลยขึ้นตัดออกแหน่ ก็เลยสว่างแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันหนาหลายมันก็ครึ้มมืดหมด คันเอาออกหลายพัดแดดฮ้อนบาดนี้ ก็เลยเอาเฮ็ดพอดีพอดีนะคะ ขึ้นเองค่ะ พี่พหัสเพิ่นบ่ขึ้น เพิ่นย้านเนาะ พี่พหัสเพิ่นย้านความสูง ก็เลยบ่ขึ้น มีแต่แม่เพ็ญขึ้นตัดซ่อมตลอดค่ะ วันนี้สดชื่นแจ่มใส ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาอีกสองมื้อนะคะ อ่ะ สู้ๆ ไปนำกันค่ะ มาค่ะ FC มาเข้าเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของอาจารย์เสรีนะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญจะเอาเลขเด่นๆ งวดนี้มาฝากนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เลขติด 3 ตัวของอาจารย์ไสวขาดบ่ได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าเฮามีตัววิ่งตัวรูดดีๆ เด็ดๆ ก็ให้เอามาจับใส่ 3 ตัวนี้เด้อค่ะเนาะ อย่าทิ้ง 3 ตัวนี้นะคะเนาะ ถ้าซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ จะไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ ก็คือจะมี 2 มี 3 มี 4 นะคะ งวดนี้ 2 3 4 นะคะ ระวังมาด้วยกันเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าเลข 3 ตัวนี้ชอบมาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเลขเด่นประกบของอาจารย์ก็จะเป็น 5 6 7 0 นะคะ ผู้ใดมักตัวใดก็เอาตามนี้ไปจับใส่ได้เนาะ สมมุติมัก 5 ก็เอา 52 53 54 มัก 6 ก็เอา 62 63 64 แล้วก็มัก 7 ก็ให้เอา 73 74 72 นี่ค่ะ 0 ก็ 0 ไปเลยเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวนะคะ มาเบิ่งเลขวิ่งแม่ค้านะคะ บนเด่น 2 นะคะ บนเด่นที่ 2 เม็ดเดียวนะคะ FC ถ้าสอง <laughs> จะบอกตามคำแพงแล้วได้บัดนี้ <laughs> อ้าย ตายละ ตายละ แม่น้องคำแพงนี่ก็ได้เว้ากันนะ เว้าหลายโพดเนาะ ก็เลยลิ้นพันกันซ้ำ <laughs> อ่ะ ของเลขวิ่งแม่ค้ามา 2 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ บน แต่ว่ากันล่างด้วยนะคะ เนาะ ส่วนล่างวิ่ง 5 นะคะ FC วิ่ง 5 FC ทั้งช่องมักตัวใดก็เอาไปจับใส่เอานะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดบนวิ่ง 4 เม็ดเดียว ให้ชุดแรกมา 641 แล้วก็ 40 41 42 นะคะ ชุด 2 ตัว 4 3 คู่เนาะ อันนี้เป็นชุดแรกชุดเต็ม นี่ค่ะ ก็เน้นที่ 41 นั่นเองนะคะ อันนี้ชุดแรกนะคะ มาเบิ่งโค้งสุดท้ายเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าแม่เพ็ญได้ลงให้ ฟันธงที่ 4 เม็ดเดียว 2 ตัวบน 42 เม็ดเดียว 3 ตัวบน 742 กับ 942 742 จังใดก็มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่นเว้าเนาะ อ่ะ ขอให้มา ขอให้ปังตาม FC ทั้งช่องทุกคนตั้งตารอคอยนะคะ เนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายชุดบนของพ่อหมอดูเลขเด็ด ส่วนล่างนะคะ ล่างยังบ่เปลี่ยนแปลงนะคะ วิ่ง 3 เม็ดเดียวค่ะ 38 เม็ดเดียวนั่นเองเนาะ นี่ค่ะ ก็มีตรงกับของอันอาจารย์ไสวเบิดทุกตัวเลยเนาะ ทั้งล่างทั้งบนนะคะ ของพ่อแม่หมอดูเลขเด็ดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ของแม่ค้าก็มี 2 นะคะ ตรงกันหมดนี่มี 5 เลขเด่นประกบก็มี 5 นะคะ นี่ค่ะเนาะ เลขมันบ่หนีกันไปไสนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเบิ่งด่วนสรุปให้ FC ทางช่องนะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นแม่เพ็ญจะสรุปเลขให้ FC ทางช่องเบิ่งกันนะเนาะ ลองเบิ่งจะดีบ่ FC ถ้าว่าดีก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อ แม่เพ็ญจะลองเฮ็ดลองเบิ่งสรุปเลขวิ่งเนาะ ตรงกันตัวใดหลายกว่าหมู่ แล้วก็ชนกันตัวใดหลายกว่าหมู่ สำหรับทุกเซียนทุกอาจารย์ที่ให้ช่องแม่น้องคำแพงมานะคะ เนาะ ไปต่อค่ะ ของอาจารย์เสรีนี่ค่ะ ให้มาใหม่ค่ะ FC งวดนี้เป็นงวดแรก เปิดตัวเป็นงวดแรกเนาะ เพิ่นจับคู่ให้เลยนะคะ บน 463 กับ 467 นะคะ สามตัวบน 463 กับ 467 อย่าลืมตัดเล่นด้วยเนาะ แล้วก็ชุดสองตัวบนล่างนะคะ เป็นบนล่างนะคะของเพิ่นเนาะ ก็เน้นที่ 63 กับ 67 รอง 54 กับ 57 นะคะ สองคู่นะคะ FC นี่ค่ะ นี่มันก็ตรงกันอีกแล้วนะคะ 5 กับ 6 ก็มี แล้วก็ 3 กับ 4 ก็มีเนาะ นี่ 7 ก็มี บ่หนีกันไปไสนี่ค่ะ 56 57 นี่ โอ้ บ่ไปไส อยู่นี่แหละ เกี่ยวกันอยู่นี่แหละเนาะ ตัวเลขเนาะ อันนี้เป็นงวดแรก แคปหน้าจอได้หรือยังคะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญจะเอาของอาจารย์ไสวเป็นตัวหลักให้เลยเนาะ เพราะว่าเลขสามตัวนี้บ่เคยหลุดเนาะค่ะ FC แม่นบ่ FC ที่ติดตามช่องแม่น้องคำแพงคงจะเห็นนำกันแล้วแหละเนาะ แล้วก็ดีๆ ก็มานำกันพร้อมนะคะ คือตัวนี้กับตัวนี้ เฮาก็สังเกตเอาหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์มาใส่นำกันเอา ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์สองตัวตรงๆ นะคะ สองตัวล่างตรงๆ นะคะ ก็คือ 65 64 66 74 75 76 นะคะ นี่ค่ะ 75 กับ 76 ก็ตรงกับของอาจารย์เสรีนะคะ นี่ค่ะ 54 ก็มีบ่ บ่มีเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดล่าง แม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ ผ่านไป มาเบิ่งโค้งสุดท้ายนะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ บนให้เด่น 2 เม็ดเดียว สามตัวบน 202 แล้วก็สองตัวบนมี 02 กับ 22 เน้นที่ 02 ส่วนล่างเด่น 6 เม็ดเดียว มี 26 กับ 16 เน้นที่ 26 นะคะ อันนี้เป็นชุดล่างและชุดบนนะคะ ชุดบนให้มาสามตัวบนเม็ดเดียว 202 สองตัวบน 02 กับ 22 เน้นที่ 02 ส่วนล่างค่ะเด่น 6 เม็ดเดียว 26 กับ 16 เน้นที่ 26 เนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เคยออกสลับกันเด้อค่ะ FC จากล่างขึ้นบน จากบนลงล่างนะคะ ซื้อกันไว้ด้วยเนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ส่วนเลขชุดบนของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว แม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็จะเอามาทวนคืนให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ก็คือวิ่งบน 6 เม็ดเดียวนะคะ หลักร้อยมี 5 กับ 4 หลัก 10 มี 6 กับ 5 หลักหน่วยมี 7 3 2 อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้มี 462 กับ 562 เน้นที่ 62 นะคะ แล้วก็กันที่ 67 63 และ 56 เนาะ นี่ค่ะ ก็มีตรงกันนะคะ 2 2 3 นี่ค่ะ 2 3 4 บ่มี 4 มีอยู่หลักร้อยเนาะ แล้วก็มี 5 มี 6 มี 7 คือกันนะคะ นี่ค่ะ เนาะ เลขมันบ่หนีกันไปไส เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาอยู่เนาะ ส่วนหลัก 10 ล่างของอาจารย์ตี๋แปดริ้วจะมีสี่ตัวนะคะ ก็คือ 0 1 3 4 เนาะค่ะ ถ้าเลขสี่ตัวนี้ไม่มาหลัก 10 ก็ถือว่าหลุดนะคะ FC อาจารย์ตี๋แปดริ้วบอกแบบนี้เนาะ ถ้าเลขสี่ตัวนี้ไม่มาหลัก 10 ก็ถือว่าหลุด ส่วนล่างให้วิ่ง 0 เพราะว่า 0 ชนกันที่เจ็ดสูตรนะคะ เพิ่นว่าเนาะ ก็จับคู่ชุดสองตัว 06 09 02 เน้นที่ 06 ฟันธงเม็ดเดียว 06 ล่างนะคะ ส่วนชุดกันก็คือ 14 นั่นเองนะคะ อย่าลืมตัวกัน 14 นะคะ มาเบิงเลขวิ่งท่าน้ำนนท์นะคะ นี่ค่ะ งวดวันที่ 1 กันยายนวิ่ง 3 มาทั้งบนทั้งล่าง งวด 16 กันยายนวิ่ง 6 มาบน 6 นะคะ 4 6 บนเนาะ ส่วนงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ให้วิ่ง 4 เม็ดเดียว มันจะมา 4 หยังเนาะ FC จ๋า จะมา 4 ใดเนาะ เนาะ อ่ะ ลุ้นไปนำกันนะคะ มาเบิ่งโค้งสุดท้ายของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนี่ค่ะ ฟันธงเลยบนให้ชุดสามตัวบนนะคะ สามตัวบน 6 4 2 เน้นนะคะ เด่น 6 4 2 รอง 5 6 2 นะคะ FC นี่ค่ะ ตรงกับของพ่อหมอดูเลขเด็ด แต่ว่าหลักร้อยของพ่อหมอดูเลขเด็ดจะเป็น 7 กับ 9 นะคะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วเป็น 642 เนาะ แคปหน้าจอค่ะ นี่ค่ะ 2 4 6 มีหมดครบ 5 6 2 นี่ค่ะ 5 6 2 อันนี้ก็มีเนาะ บ่หนีกันไปไสนะคะ FC เลขอาจารย์ไสวนี้น่าติดตามนะคะ เพราะว่าสามตัวนี้ห้ามทิ้งนะคะ FC ปี 68 หลุดแค่สองงวดนะคะ แม่เพ็ญลงมานี่เนาะ เพราะว่าอาจารย์ไสวให้ตัวเลขแนวทางแม่เพ็ญมาหลาย มาตั้งแต่แม่เพ็ญเปิดช่องพุ้นเด้เนาะ เลขสามตัวเพิ่นนี่หลุดยากขนาดเลย เข้าบ่อยแฮง อ่ะ ตามนี้นะคะ ผู้ใดชอบตัวใด มักตัวใดจัดไปนะคะ อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ ดวงไผดวงมันเนาะ ดวงคนเฮาบ่คือกันเด้อค่ะเนาะ บางคนก็ดวงถูกรางวัลที่ 1 บางคนก็ดวงถูกสามตัวตรง บางคนก็ดวงถูกสามตัวโต๊ดจังซี้เด้เนาะ บางเทื่อก็ถูกบนล่างก็มีเด้เนาะ อ่ะ เฮงๆ ปังๆ กันยกช่องทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ